อ้าววันนี้เราเข้ามาในห้องอบกันเลยนะครับสำหรับวันนี้รถคันนี้เพิ่งพ่นเสร็จหมาดๆกันเลยนะครับสำหรับ Ford Focus นะครับคันนี้ครับของเดิมก็เป็นสีบรอนซ์ทองอยู่แล้วนะครับตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวสี Desert Bronze นะครับก็คือเหมือนว่าโค้ดของมันคือ เอ็ม เอฟ สามเจ็ด พี นะครับของ Ford นะครับของ Ford นะครับสีตัวนี้นะครับก็เป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆนะครับเงาเงานี่ส่องให้ดูกันที่หลังคานะครับนี่บริเวณประตูนะครับก็คันนี้เพิ่งพ่นเสร็จแล้วก็อบไปแล้วนะครับก็สังเกตว่าสีจะเงานะครับแต่ว่ายังไม่ได้จบ process ของการพ่นสีนะครับเดี๋ยวจะต้องมีการขัดเคลือบอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นนะครับนี่ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับก็ยังขึ้นเงาขนาดนี้นะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นกันชนหลังนะครับตัวนี้ครับสีนี่ก็พ่นโดยช่างชำนาญมืออาชีพนะครับของทางอู่เรานะครับมีประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี ตัวนี้เป็นกันชนหน้านะครับที่ถอดแยกชิ้นออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันว่าออกมาแล้วสวยขนาดไหนนะครับนี่ก็เป็นตอนจบของรถเรานั่นเองนะครับออกมาสวยสดงดงามนะครับก็สำหรับท่านที่ต้องการจะนำรถเข้ามาทำสีนะครับช่วงนี้มีโปรด้วยนะครับสำหรับโปรของเราก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรถเก๋งนะครับก็ลองส่งรูปมาปรึกษาสอบถามมันก่อนได้นะครับก่อนที่จะนำรถเข้ามานะครับยินดีให้บริการให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับสำหรับท่านที่ดูใน Fanpage Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ